สวัสดีครับตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มต้องยอมรับว่าฝ่ายที่เชียร์รัสเซียเนี่ยอยากเห็นประสิทธิภาพกองทัพของรัสเซียโดยเฉพาะด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นมากนักตั้งแต่ที่โซเวียตถอนทหารจากอัฟกานิสถานรัสเซียก็ไม่ได้รบเพราะว่าโซเวียตนี่ล่มระบบพังจนรัสเซียมีการค้าขายกับตะวันตกปีกล้าขาแข็งรัสเซียก็เริ่มพัฒนากองทัพแต่ว่าด้วยการพัฒนามันทิ้งช่วงนานนะครับรัสเซียก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีของโซเวียตที่ทิ้งไว้ให้มันดูเหมือนว่าล้าสมัยไปแล้วเมื่อเทียบกับตะวันตกถ้าจะบอกว่ารัสเซียเนี่ยล้าหลังเพราะว่าโซเวียตล่มมันก็ไม่ถูกมากนัก เพราะตอนที่ยังเป็นโซเวียตช่วงกลางๆนะครับรัสเซียในนามโซเวียตก็หยุดพัฒนาไปแล้วเหตุผลคือแนวคิดวิธีคิดฝ่ายบริหารของโซเวียตในตอนนั้นหวังพึ่งพาอาวุธนิวเคลียร์เชื่อมั่นในอาวุธนิวเคลียร์มากเหมือนลิงได้แก้วนะครับและช่วงนั้นโซเวียตเริ่มมีปัญหาเรื่องงบประมาณโครงการอาวุธต่างๆต้องหยุดไปและก็ทุ่มงบใส่ขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์นี้เท่านั้นฝ่ายบริหารมองว่าอาวุธเล็กๆนี่มันไร้สาระไม่จำเป็นนะครับแม้กระทั่งโครงการเครื่องบินก็ต้องยกเลิกการพัฒนาอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นแบบนั้นคือเชื้อเพลิงจรวดที่โซเวียตใช้มันเป็นเชื้อเพลิงเหลวนะครับมันมีค่าดูแลรักษานี่แพงมากงบมาหมดกับเชื้อเพลิงจรวดไปก็เยอะทำให้อาวุธนี้ล้าหลังไม่พัฒนาและด้วยระบบความคิดของคอมมิวนิสต์จะตามผู้มีอำนาจที่อย่างเดียวนะครับเป็นระบบทาสไม่กล้าคิดไม่กล้าพูดเราจึงเห็นรูปแบบของประเทศเหล่านี้อยู่แบบเดิมๆสิ่งที่เห็นได้ชัดคือเครื่องแบบนะครับเราจะเห็นว่ายังยึดรูปแบบเดิมๆเสื้อตัวใหญ่ๆกางเกงตัวใหญ่ๆหมวกใบใหญ่ๆเหมือนกับใบลานติดเหรียญกล้าหาญนี่เต็มอกจนไม่มีที่ติดนู่นแหละครับจนปูตินเนี่ยมาเป็นผู้นำเริ่มพัฒนากองทัพอย่างแรกเลยเครื่องแบบแล้วครับ เลียนแบบสหรัฐอเมริกานี่แหละครับมันง่ายดีทั้งหมวกกันกระสุนเสื้อเกราะสนับเข่าอุปกรณ์เสริมแต่ก่อนคอมมิวนิสต์ไม่มีแบบนี้นะครับจนจีนกับรัสเซียเนี่ยเลียนแบบตะวันตกต่อมาเกาหลีเหนือนี่เอาบ้างมันดูทันสมัยดีส่วนคอมมิวนิสต์เล็กๆก็ใช้แบบเดิมดูเฉยๆนี่เหมือนเดิมไม่กล้าเปลี่ยนมากนักไม่ใช่ว่าอนุรักษ์นิยมนะครับไม่มีงบ แม้ว่าเสื้อผ้าเครื่องแบบคอมมิวนิสต์จะเลียนแบบตะวันตกได้แต่ว่าเทคโนโลยีเลียนแบบกันไม่ได้เรื่องนี้ปูตินรู้ดีนะครับปูตินเลยทุ่มงบพัฒนากองทัพนี่แบบเต็มที่แต่ว่าปัญหาคือรัสเซียเนี่ยไม่มีองค์ความรู้สมัยใหม่มีแต่เทคโนโลยียุคโซเวียตมันก็จำเป็นที่รัสเซียนะครับต้องอิงโซเวียตนี้ไว้ก่อนด้วยการค้าขายของโลกนี้มันพัฒนามากขึ้นการค้าออนไลน์นี่ดีขึ้นนะครับทำให้รัสเซียเข้าถึงเทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆของตะวันตกได้ก็เอาไปอัปเกรดอาวุธของตัวเองมันก็เพิ่มความสามารถนี้ได้บ้างแต่มันไม่ต่างจากยุคโซเวียตเพราะว่าโครงสร้างก็ยังเป็นของโซเวียตยกตัวอย่างเช่นขีปนาวุธคินเซารัสเซียก็ไปเอาอิสกันเดอร์มาเพิ่มแรงขับลดน้ำหนักหัวรบแล้วก็ทาสีใหม่นะครับจากสีเขียวก็เป็นสีขาวหรือว่าสีเทาแล้วก็เอาไปติดกับ mig-31 ปล่อยจากอากาศจากเดิมนี่ปล่อยจากพื้น ส่วนระบบนำทางก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับกองเชียร์ก็ชัยโยโห่ร้องกัน hypersonic hypersonic พอออกรบจริงก็ยิงเล้าไก่ไปหนึ่งลูกแล้วก็โดนสกัดได้นะครับตั้งแต่นั้นมาคินซาวนี่ก็เงียบไปเสียเวลาพัฒนาปูตินก็คงผิดหวังนี่ไม่น้อยเช่นเดียวกับเครื่องบินแล้วครับที่รัสเซียนี่โปรโมทเป็นมหาเทพนี่ทุกลำจริงๆแล้วระบบอุปกรณ์ก็ยังเป็นยุคโซเวียตแค่ทาสีใหม่ลายกราฟิกใหม่นะครับแล้วก็ใส่หน้าจอดิจิทัลที่ได้มาจากฝรั่งเศสนี่เท่านั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเครื่องบินรัสเซียเนี่ยร่วงแบบกระจุยกระจายในยูเครนจนถึงทุกวันนี้ในสงครามยูเครนนะครับรัสเซียก็ไม่กล้าใช้เครื่องบินนี่มากนักก่อนหน้าสงครามยูเครนรัสเซียเอาเครื่องบินของตัวเองเนี่ยไปทดสอบในซีเรียนี่มาก่อนเครื่องบินรัสเซียก็ถล่มเอาถล่มเอา เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีแต่ปืน AK กับ RPG นี้เท่านั้นรัสเซียก็ฮึกเหิมได้ใจเอามาใช้ในยูเครนแล้วครับปรากฏว่าเรียบร้อยโม้ไม่ออกส่วนอาวุธอื่นๆก็ไม่ต้องสืบแล้วครับของโซเวียตทาสีใหม่นี้ทั้งนั้นแม้แต่ S-400 มันก็คือ S-300 เพิ่มดินขับเข้าไปให้มันไกลขึ้นเท่านั้นเรดาร์ก็ไม่ต่างจากเดิมมากนัก israel นี่ไม่กลัว S-400 นะครับเพราะว่า israel เคยแจม S-300 เนี่ยถึงขั้นเข้าไปปิดระบบ S-300 นี่มาแล้ว S-400 มันก็โมโมแล้วครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงเห็นการรบของรัสเซียนี่เป็นแบบนี้ไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอาวุธใหม่เพราะรัสเซียนี่ไม่มีนะครับ แอดมินคิดว่าปูตินเนี่ยก็คงผิดหวังกับกองทัพรัสเซียนี่ไม่น้อยทุ่มงบไปมหาศาลแต่ว่าได้มาแค่นี้แล้วกองเชียร์รัสเซียไม่ต้องมาบอกว่ารัสเซียมีไฮเปอร์ซอนิกอีกหลายตัวความจริงก็ยังพัฒนาไม่เสร็จนี่ซักตัวนะครับตอร์ปิโดยักษ์โพไซเดนก็ยังไม่เสร็จแม้รัสเซียจะแก้เขินด้วยการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปซามัตแต่มันก็เป็นขีปนาวุธธรรมดาตะวันตกนี่สกัดได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้รัสเซียอยู่เกรดเดียวกับเกาหลีเหนือแบบไม่น่าเชื่อ อะไรทดสอบขีปนาวุธข่มขู่คนอื่นนี่อย่างเดียวนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมอาวุธรัสเซียเก่าตอนนี้รัสเซียพยายาม modify อาวุธมาใช้กับยูเครนอยู่นะครับส่วนกองเชียร์รัสเซียที่เชื่อว่าอาวุธรัสเซียทันสมัยกว่าตะวันตกเป็น10เท่าคงรู้ซึ้งแล้วอุปทานหมู่นี่ล้วนๆ507 วันสงครามยูเครนไปอย่างไรมาอย่างไรบ้างรัสเซียก็ยังใช้โดรนของอิหร่านนี่โจมตีพลเรือนในกรุงเคียฟอย่างต่อเนื่องยูเครนสามารถสกัดโดรนได้ 20 ลำขีปนาวุธคาลิเบอร์ 2 ลูกช่วงหลังมารัสเซียใช้ขีปนาวุธน้อยแม้แต่ขีปนาวุธคาลิเบอร์รัสเซียก็ใช้กระปิดกระปอยแล้วนะครับส่วนทางยูเครนก็กำลังยึดพื้นที่คืนอย่างช้าๆล่าสุดรัสเซียต้องผวาแล้วครับเมื่อมีโดรนไม่ทราบฝ่ายเนี่ยโจมตีเมืองคูชาตอฟซึ่งก็เป็นที่ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รัสเซียกล่าวหาว่าตะวันตกนี้สนับสนุนการก่อการร้ายด้วยนิวเคลียร์นะครับทั้งที่ยังไม่รู้ว่าโดรนเนี่ยเป็นของใคร รัสเซียออกมาดิ้นนี่เป็นประจำถ้าตัวเองนี่ถูกกระทำส่วนตัวเองไปกระทำคนอื่นนี่ภูมิอกภูมิใจปฏิบัติการพิเศษปฏิบัติการพิเศษช่วงหลังมารัสเซียเนี่ยจะเล่นเรื่องนิวเคลียร์นี่บ่อยๆนะครับหลายคนก็วิเคราะห์ว่ารัสเซียจะเตรียมใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่ว่าแอดมินคิดว่าเหตุการณ์ตอนนี้นะครับมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นรัสเซียพูดก็เพื่อข่มขู่ชาวโลกให้ตามใจรัสเซียการขู่ด้วยนิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นหนทางเดียวนะครับอาจจะมีคนกลัวบ้างถ้ารัสเซียมาขู่จะใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินเซลจะใช้ขีปนาวุธคาลิเบอร์จะมีใครกลัวบ้างล่ะครับมีแต่เล้าไก่เท่านั้นที่กลัว ตอนนี้กระสุนคลัสเตอร์ที่สหรัฐอเมริกาจะให้กับยูเครนเนี่ยน่ากลัวกว่านิวเคลียร์ของรัสเซียอีกนะครับตอนนี้ยูเครนนี่พร้อมใช้คลัสเตอร์แม้ว่าจะเป็นอาวุธต้องห้ามก็ตามแอดมินสังเกตเห็นกองเชียร์รัสเซียเนี่ยพยายามเอาเรื่องระเบิดคลัสเตอร์ในลาวมาอ้างเพื่อทำให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นคนไม่ดีที่รัสเซียเอาคลัสเตอร์เนี่ยมาใช้กับยูเครนดีอกดีใจรัสเซียเอาฟอสฟอรัสขาวมาใช้ชัยโยโห่ร้องพอคนอื่นจะใช้กับตัวเองบ้างถามหามนุษยธรรมนะครับ นอกจากนั้นกองเชียร์ของรัสเซียก็ยังทำคลิปอาวุธของรัสเซียอย่างระเบิดยักษ์ Father of Bomb บ้างเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกของรัสเซียบ้างสรรเสริญกันไปนะครับด้วยความปวดร้าวก็เพื่อกลบเกลื่อนสถานการณ์ของรัสเซียในตอนนี้เรื่อง cluster bomb นะครับแอดมินคิดว่าการใช้ในยูเครนเนี่ยจะไม่เหมือนกับในลาวในยูเครนจะรู้พิกัดการใช้ว่าใช้กับพื้นที่ไหนบ้างและหลังสงครามนะครับการเก็บกู้หรือว่าการทำลายระเบิดที่เหลือเนี่ยจะทำได้ง่ายเพราะว่ารู้พิกัดรวมถึงเทคโนโลยีการค้นหาและก็เก็บกู้ไม่ตกค้างระยะยาวเหมือนที่ผ่านมาแน่นอนนะครับรัสเซียคงกลัว cluster bomb เนี่ยมากกว่านิวเคลียร์ในตอนนี้